สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกเหมือนเดิมครับผม เอาไปไหนลูกพี่ นี่ครับ เด็กน้อยตัวดำ มีคนถามหาเยอะครับว่าหายไปไหน ที่แรกกะจะไปอยู่กับเมียใหม่เหรอ ฮะ
หัว
แต่งโตคือเขมรเหรอวะ ไม่เขมรตำขนาดเลย
ออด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 
ฮะออดขยมขยมออดเด้ง
ออดออดออด
ออดหยังออดกินเขา <laughs>
ออด
นี่พามา
กดเสียน
เปลี่ยนยาง นายเข้าได้บ่
รู้ว่าซ้ำเดียวออกโทรศัพท์มัน
เนาะ นายเข้าได้บ่ ไปยัง
เนี่ยแต่เขาเขาถึงตาฟังกันเลย
นี่ครับ รวมแสดงความยินดีรถพ่วงเสียนัทครับ คันเก่าล่าสุด <laughs> คันใหม่ครับแต่เป็นรถเก่า คันนี้น่าจะส่งงวดต่อนะครับเพราะว่า เพราะว่า คนเก่าน่าจะส่งไม่ไหว หน้าหน้าลูกผี โอ้ตาสังนายตาสัง นี่ ตาสังไม่ใส่นั่น ฮะ
แม่เหรอ
แมนบ่ บ่แมน กูไพ่กูไพ่ โว้ นี่เปิดทางคันนี้ แจ่ม เลยเฟ่ ดูยางเขาแต่ละเส้นนะครับโอ้ใช้รถจริงๆเลยไอ้นี่ไม่ใช่หมดจากเสียนัทนะครับหมดจากเจ้าของเก่า เพราะว่าเสียนัทซื้อต่อเข้ามา เริ่มเลย พ่อ โอ้โหดูยาง เห็นว่า คนขับเก่า ส่งงวดไม่ไหวครับ แล้วเรามาดูคนขับใหม่ครับ พี่ตูนบอดี้สแลม ดูยางแต่ละเส้น เรามาดูคนขับใหม่ครับนี่ครับ พี่ตูน อย่าได้แล้วก็ทิ้งเขานะ ฮะ ผมรู้นะว่าในใจคุณคิดอะไรอยู่ <laughs> โอ้ลมก็รั่วครับ เสียงลมพี่น้องได้ยินไหมครับเสียงลมรั่ว อ๋อเป็นสายนี่ครับสายเล็ก ดูยางหน้าครับ บวมนะเนี่ย อันนี้จะบวมหน้ายางครับเนี่ยโอ้โหกล้าใส่ได้ไง บวมครับ <sighs> เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ แดงเป็ดโอ้ยางหน้า นี่ครับ น็อตล้อขาดสองตัว ใช้งานจริงนะพี่น้องเดี๋ยวผมพาดูภายในครับ ล็อก เห็นเสียกล้องว่าโอ้โหใช้ไม่ซ่อมเลยครับ ส่งงวดไม่ไหวเดี๋ยวจะพามาดูภายในนะครับ ดูกุญแจพี่น้องใช้ไม่ได้นะนี่ กุญแจนี่ใช้ไม่ได้ครับ โอ้ เบาะ เละมากครับ เอาตังอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ซ่อมเลย โอ้โห เสียดายรถนะครับใช้แบบนี้ บางคนใช้แรงใช้โหด แต่อย่าไปดูถูกนะครับเพราะว่าเขาอาจจะซ่อมถึง นี่ มาดูยางครับ โอ้ จะเอายังไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ย จะเปลี่ยนล้อไหนก่อน แต่ยางหน้าน่าจะทิ้งทั้งคู่ ป๊าด ไม่มีเส้นดีเลย นายขับไปรอหนาก่อนวะนาย เม่ ขับไปทางหนาก่อนพอเก้ เปลี่ยนเปลี่ยนรอหนาก่อน เปลี่ยนรอน้ำ เกะกะเขาบอ เม่ถอยถอยมานี่เลยนาย ถอยตีคูเลย โอ้ยาง นี่สภาพภายนอกนะครับไม่อยากยกดำดู <laughs> โหดจัดเลยครับแกใช้ได้ยังไง คันนี้ เด็กน้อยตัวดำถอยรถมาแล้วครับ มีคนถามมาเยอะนะครับผมว่าเด็กน้อยตัวดำไปไหนไม่เห็น ก็ไม่ได้ไปไหนครับช่วงนี้ก็รถดำไม่ได้วิ่งเนาะก็จอดอยู่บ้านครับ อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนเราหนาก่อนนาย เปลี่ยนเราหนาก่อน เปลี่ยนตลอดนะ ขยม เบิ่งกินแตะลมพิงไหมของมันเหลือเก่าเดี๋ยวนี้ จังไรแห้งเออน่ะ โอ้หมอนี่ นี่ก็จะเป็นยางใหม่ครับ หกเส้นใส่หน้าสองนะครับใส่ลูก
เอาไปเอาไป
ใส่ลูกสี่
โดนหัวไป
แต่งตัวคือเขมรเนาะ ฮะ คือเขมรเนาะ
อ่ะอ่ะ
<laughs>
ไหนร้องเพลงชาติสิ
ลองสิ
กำลังกำลัง
<laughs> เพลงชาติยังอรหังสัมมา อ่ะสำหรับคลิปนี้
เพลงชาติ
สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีก่อน <laughs> คอมเมนต์สวัสดีสิวะ <laughs> บ๊ายบายครับเดี๋ยวทำงานกันครับผม สวัสดีครับ